สองกันนี้เทศวันที่แปดที่เก้ามิถุนาท้องพันห้าร้อยสี่น้าจังหวัดหนองคายพระสัมาสัาสุทธตต้าตัะองส์ตะเจ้าพระสัมาสัาุทตต้างสุพรตา นโมือส้าะ้าพะจ้าและระหคะโงสัมมาัมาทาที่ขาามารัาสิริยาอุบะที่แสดงธรรมคถาอนามาสาชนะธรรมธรรมสองสองของผลบเิ่งที่กาคข พอเป็นคั้เทวดาก็เป็นาติ่งท่านชิกษทธาป็นสนเนสัทั้งหลายึวันนี้เป็นวันที่บรรดาท่านิตทธา็นนมีท่านเจ้า่าเป็นต้นเมื่อาะทมมาเจ้าสงมาเกียระชิดอมน่นเกี่ยวาลดตามกองกลางทิสุท์ที่จะอุทิศสมธรรมาตนี้ัให้แก่เุณโยมรอม คู่ที่ร่องนับดับขันไปได้นั้นเมื่อสำเรตการตรวจก็คิดถึงเมล็ดข้ามทั้งหลายนี้เสียถ้าแต่ชาที่เป็นผู้ศรัทธาเจ่อเจ้อในกระิดจะจับกันาอยากจะสะดับประจังขึ้นราคขันแข็งแงทั้งสำเร็จพุกี์ทุกข้าก็ได้ดังนั้นในลำดับต่เป็นี้เพต้องจิตใจของคนไม่ดี ข้าเป็นาตหนะสจังหวัดแหวนทองคำคำสองสองสองพระองค์ท่านตามย่องยังเจ้องค์ผเด็ดเพชรปิ่นพระธาตุใ้ท่านได้เคยทรงเจ้าทำมาแล้วท่านจะด pues ิบดันชานิ้าทำท่าจะฟังดวงผลเด็ดเพรปินพระา้นั้นตัดมาสมัยปัจจุบันนขาช้างนาธรรมเป้งเดียวกัน พุทธโดยสัตวที่จะเป็นเราหรือว่าพระศาถานี้ที่จะรับเพื่อจะทำคำสอนของพระองค์เท่านั้นก็ที่พระอิบาติกาที่สามจะเรียนเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้นจ้านะมาทำในช่วงนั้นจับที่ปฏิบัติในช่วงนี้จึงเป็นอันว่าถูกต้องตามที่ตัวเองได้ทรงเทศนาเอาไว้ว่าพุทธโดยสัต์ ตนผู้ที่จะเป็น้อยซึ่งอุาทคำสอนของพระองค์ท่านเมื่อเป็นคนหนาสาธรรมที่เป็นธรรมเช่นเดียวคันแต่เช่นจำนมคนเช่นี้ก็คือว่าเป็นสาวสธรรมที่จะแก้ไขที่อยู่ชาติว่าอันหนึ่งในจิตใจของมนายาทั้งหลายทุกท่านเพราเราผู้ที่วคิดปฏิบัติดีนี้จะดับกระองซึ่งอุบาทคำสอนของพระองค์จ้าก็เกี่ยวใจชรระจิตใจของตน แค่หมึาจ่าที่พาชวะขึ er euh ้นเดียวคนจับชรองตันี้าคนที่นี้สารระนรตซึ่งเที่ยบกันได้กับยาซึ่งเป็นของเคมามีมาแล้วตั้งแต่ครองโบราณจนกระทั้งบบดนี้ยามหน้าที่ที่จะแก้โรคของบุคคลนักตัดเที่วไปย่อมได้รับผลเป็นที่คุณพอใจมาจนกระทั่งถึงแบบนี้ จาชนาธรรมทึ่เป็นเครื่องแภายในใจสอนตรดาจักี่หาย่อมแฝาจุดเป็นสุมาทั้งจำนวนเคิื่องแบงที้ท่มเทเท่าั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเราซึ่งเป็นชุดขดงจับรในเครื่องนี้กับชุดชุดขดงจัรของพระองค์ก็ในขั้นนั้นก็คือว่าเป็นคู่ที่ดำเนินตามแนวทางสงสารชนาธรรมเพื่อสะเก็ดขีดปัญหาอาสวะให้หมดขึ้นไปจากจุดใจสุนตระดาเท่นัน ตนที่จะถึงได้รับจากทางเพ้่อทีเดือดปัญหาอาชวะให้ตัวบางนระเดินแบบจ่กระท่องถึงที่สุดในเมื่พพรทานเราท่านทั้งหลายย่อมเป็นสิทธิที่จะถึงได้รับขึ่นเดียวจกเครื่องพุทธทานเพราะนนั้นจึงตนกับว่าสาสมณธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระองค์พร้าเจ้าสมณสิมมาตลรดการมาจนกระทั่งแบบนี้และจากนี้ไปจึงจะท่องถึงการชนะในวันี่วันสี่ปีกี่เดือนย่อมเป็นไว้นมณสิมมา ตรงสายฟางเกี่ยวท่านที่ปฏิบัติจะคุณหน้าคุณมีลความกังยังความสามารถทั้งตนมีความขั้นหนึเสมอกันเช่นนี้ตลอดมาข้อที่เป็นปัญหาอยู่ในขั้นเลื่นกับขั้งนี้ก็คือว่าเป็นปัญหาสำหรับท่านที่ปฏิบทติปฏิตปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระองค์เจ้าได้มากหรือได้น้อยต่างกันเพียงแค่นี้ทำที่ว่าที่ว่าก็เลื่อนขึ่นยวกับขั้นนี้ธรรมะ ท่านสองที่จะใช้ที่วิตอาชะย่อมเป็นของมีวิชาสำแดงนภาพที่จะสามารถเกิดชีวิตได้เช่นเดียวกับช่างสำแดงเหมือนกันเมื่อเป็นเช่นนั้นปัญหาเช่นนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านที่ปฏิบัติธรรมแต่ละลายเท่านั้นหาได้เป็นสาธารณะเที่ยวเปไม่ผู้ใดเป็นที่มีความสนใจได้ตั้งเป็นของตนไว้งานธรรมะท่านสองทั้งองเ์แก่แล้ว ท days, threaten disease, ่านขุนนั่ย่อมเป็นสิทธิที่จะถึงลยรับงคือสังคีธรรมเป็นชั้นชั้งขึ้นไปจป็นะทั่งถึงชั้งที่สสุดเพราะหตุนั้งบรรดาเราทั้งพุทธศาสปนิระเนทั้งหลายที่ดูเถื่อสดขดสมคำทางสอนขององค์สมเด็จพระพูทธอ์พระพากเจ้าตอนทั้งโลทุกปริบัตามตามก็ถกำลังความสามารถของนี้ ทรงทราบว่า็นคนผู้คนน้อยซึ่งอำนาจวาศสนาย่า,นนาศา,ศาสนาอย่างสมบูรณ์ดยดีแล้วอย,าานคนคนอย่างนี้ทํานจำวิเคราะห์ตนของคนว่ามีอำน,นาจวาานาสนาอยใางแครไลไม่หาอำนาจวาศาสนามาัจากที่ไหนไหนนอาจากจะสั่งสมขึ้นด้วยตนั้งนคือรยวยกายวาจาใจะทของคนในทางดีทางชอบตามแนวทางของตององ์สำหรับพระที่นั้น แม้พระองค์ท่านผู้ที่ปรากฏพระองค์าอปคนสามสัดาขสองวันดาเราทั้งหลายก็ดีมันมาสาวกยทั้งหลาย,นนาาายที่คเป็นสาระของเราก็ดียิ่งน้าตั้ง่ท่านเป็นผู้ทมมี่จังสมจึงานควมีที่เยียกว่ดบารมีเกิดขึ้นได้ในท่านทั้งนั้นหาได้ใครจ้างที่อื่นหรือให้ใครจมาจ้างให้ท่านใหม่ ตัวเราเองก็เป็นเดียวกันเราจะคิดสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรามีจิตที่จะคิดสร้างคุณงามความดีได้ด้วยและเป็นจิตที่ที่จะทิดได้คุณงามความดีจากการกระทําควาดีทั้งตนด้วยไม่ว่านักบวชไม่ว่าเปรยว่าไม่ว่าหญิงไม่ชายมีจิตที่ที่จะทิดได้คุณงามความดีตางกันองความสามารถทั้งตนณบัดนี้ตัวจากนี้ไปเทไหร อธิบายเม่ความแห่งกระทู้พาดิตที่ยกึ้นไว้แม่บ่งเต็นนั้นว่านิบาศแม่ปฏิริยาดังนี้ที่ควรแม่ความว่าการจะทําที่เขะนิพพานให้ควรก็ให้ทานเป็นอย่างไรเล่าจึงจะจต้องทําให้ควรให้ทานนั้นอยู่ที่ไหนและตามที่จะกระทาให้ควรซึ่นิาพานนั้นจะต้องทาอย่างไรอะไร็นเรื่อนสุดสุกติดเพืน่นทานเล่า ตั้งแต่ครั้งพิทารณาพุจารณาพระพุทธก็กล้าท่านทำพระนิพพานให้แจ้งท่านทำที่ไหนพระนิพพานอยู่ที่ไหนสาวกทั้งหลายท่านทำพระนิพพานให้แจ้งไปจักในจิตใจของท่านท่านทำที่ไหนก็ปรากฏว่านับแต่มีสมาธิที่นต้นมีสมามาสมเป็นที่สุดที่ท่านียกว่าเป็นลูกจุิงเจที่จะไขที่หลบอาเซอร์หรือจะขายพรงนิานการที่ว่าตรงนิาน ที่จะลอยก็ต้องทำให้เช่งนั้นจึงทราบเต็มใว่าทันมทานที่ไม่เชื่อนั้นคืออะไรเป็นเชื่อตกติดเราต้องทราบว่าก่อนนั้อะไรที่จะเป็นธันมทานแม่ตามองสมบุกิมบูรณ์พระธาตาท่านดูกาว่าดังสมบุกสมบูรณ์ท่านได้แสดงไปแล้วงมอประลึนม้วสมณะ มากพระพุทธศาสนายอย่างนีดังนี้คำ่ากพุทธศาสนานี้เมื่อจะอธิบายโดยผลรวมแล้วได้แก่พุทธศาสนาคือคาสอนขององค์สมเด็จพระุนทรพระาเจ้าเมื่อจะอธิบายให้ลูกน้ะงเชโยสำหรับขั้นพุทปฏิบัติแล้วพุทธะถึงเจ้าว่าคือใจของเราเองศาสนาธรรมเป็นเครื่องื่องสอนจิตใจของเราทุกคนเมื่อใจของเราได้รับการื่องสอนอยู spoke spoke ่เสมอ เ่อใจของเราจะต้องทำฝรั่งให้จังเก้งโดวันหับคุณทราบว่าใจนองค์เป็นผู้ที่จะตนเป็นผู้ที่จะตั้งสมที่เวทไว้ในใจของทรงเนอใจของเราทีองค์เป็นผู้ที่จะเจอที่เว่ปัญหาอาสวะตอกจากใจของตรงเมื่อตนเช่นนี้คำที่ว่าอนุชาตีความในหูคนหรือว่าความม่รูแจงตัวี่ามาทนิทานก็ดีคุณทราบเข้าใจ ยาออกจากจุตดวงเหวี่ยงอุ่นเส้น,นเดียวกันกับเมื่อผีสว่างย่อมปรากฏขึ้นในสถานที่มือุ่นข้อนี้ก็สมน,น,นันเหมือนกันตัวผู่สมทานไม่แก่ก็รู้หมว่าที่เวททางวะดเป็นเครื่องตกติดจิตใจของเราที่ในหมองนี่ใจของเราทางทางที่นี้ถึงนี้ยึ่งม่สาม,มารถที่จะฉายแสงออกมาให้เด่นชัด เราจัดจิตใจของเราบ้าเมืเ่อเป็นเช่นนั้นเราจึงควรที่จะชำระจิตใจของเราใจของเราเป็นอย่างไรจึงจะต้องชำระถ้าผู้ถึงธรรมนี้รู้อุตร,ราดเวลายี่ทุกสิบสี่โมงข้าวเขียวขุนก็รู้ฝันก็รู้กลางวันก็รู้กลางคืนก็รู้ความรู้นี้เป็นความรู้สามัญธรรมดาของเรา เป็นความรู้ที่มีอวิชชาที่ความไม่เปลี่ยนแปลงขัดโมะจิตใจของเราไวการที่สา,า,าธรรมะทาคำสอนขององค์เดจพระสู้มีพรภาพเจ้า,า,าท่านได้แนะน้ำนูนว่าให้เพื่อทำซ่อพรนมิรทานให้เ,หเจ้งเพื่อเพื่ธรรมะจิตใจของเราาที่นององเดช้ะาคจ้าทานโยก้นาเองำื่อพรตทนอหริญาพธรรมะจิตใจของเราไวด้วยก็จับกับจิตใจของเราโดยแท้เพได้เพื่อท,ท,ทานภาวนา การภาวนาคือว่าเราจะอดลงโดยํำหยดใดก็าตามแล้วแจตจ่ใีใส่ของเราชอบเราจะโดรรมทุบโตก็ตามทำโมก็ตามสังโฆก็ตามหรือเราจะคำหนดเป็นหายใจเข้าอกให้เป็นอารมณ์ของใจก็ตามอาการเหล่านี้ท่านเรียกว่าภาวนาการภาวนานี้เป็นการที่จะติดใจของเราให้มีความสงบสุขการธรมนาของใจแล้วย่อมจะอยู่็นสุขไม่ได้ คือจะเลื át, ่อนคิดไปทางโน้นคิดไปทางนี้ทางอดีตนี้ทางอนาคตบ้างเมื่อปรุงขึ้นมาปัจจุบันก็ปูนไปเพื่ออดีตอนาคตที่เคยผ่านมาแล้วบ้างที่ยังไม่มาถึงบ้างนี่เรียกว่าความพ่งสร้างขึ้นใจประจักษ์อยู่ตรงนี้เมื่อใจั้งเราตายแส่ไปถึงอารมณ์อันใดอารมณ์นั้นก็ประกษ์กลามาเป็นเครื่องปกปิดความรู้ที่แท้จริงของเราเรียกว่าอารมณ์เหล่านั้นเป็นเครื่องปกปิดทันทันย่อมเข้ามาใกล้ไม่มีอันใดปกปิดทันทัน นอกจากเร่รูปที่ตายของเรานี้โลภะทนาคือความผิดความทุกข์ความโศกโหยนี้ชัญญาติคือควา,า,า,ามจำหน้าหมายนี้สงังขารคือความปรุงของเจ้นี้วิญญาณคือความรู้ที่อาศัยจุดที่มาประทบทางาตาหูจมูกลิ้นกายนี้นี่ละเป็นเครื่องประจิตธรรมผ่านไว เราย่อาจะเห็นก็เป็นมาตยนี้แม้จะเป็นชาติโดยความรู้สึกหรือโดยความจำได้ตามบวความศรัทธาตามแต่ความรู้สึกที่แท้จริงอันสังอยู่ในจิตใจที่เราโดยที่เราจระพรอนไม่ออกนั้นก็คือู่ความรู้สึกชาติอันนี้ว่าเป็นตัวของเราว่าเป็นตัวของบุคคลอื่นว่าเป็นหญิงว่าเป็นชายว่เมื่อเป็นของเราเรียกนามความสุขก็ต้องขู่าเป็นของเราสั ความคิดก็ถือว่าเป็นขางเราความใ้ถือก็ถือว่าเป็นขีงเราความจุดจำได้หมายรู้จำหน้ก็จได้ก็ตามช่างสังีค้อเชื่อก็ตามเราจะต้องสําคัญความจำได้ทั้งหมดนี้ว่าเป็นของเราสังขารที่ความปรุงความคิดของเราปรุงทางมก็ตามปรุงทางขี่วก็ตามปรุงอย่างต่างๆก็ตามเราจะถือสิ่งอย่างนี้ว่าเป็นของเราวิญญาณรรมรารูเราก็ถือว่าเป็นควละราฟูของเรา ทุในใดทั้งหมดที่เราถือว่าเป็นของเราแล้วยากเป็นสิ่งที่จะสั่งเสริมขึ้นซึ่งที่ว,ทวิชาสวะเป็นความยึดมั่นถือมั่นเพราะอำนาจแห่งความยึดมั่นถือมั่นนี้เป็นผลที่จะปรากฏุดให้จิตใจของเราโดยวัดความในหมองในวัยใจของเราโดยวัดก่เป็นควา,า,า,ามถือถือเรียกว่าอุปทานความถือมั่นในขันธ์หน้าเมื่อความถือมั่นในขันธ์หน้าน,นี้ปรากฏุดจนติดแน่นกับจิตใจของเราแล้ว เราของเราก็ไม่สามารถที่จะถูกถึงในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในยืนยันว่าเป็นลักษณะใดเป็นของจริงหรือไม่จริงเป็นของเที่ยงหรือไม่เที่ยงเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นอนัตตาหรือเป็นอน้าตาเราไม่สามารถที่จะกจาวข้ามนตสูที่เราเพราะอำนาจันกประทานความผีกมั่นในแขน้อย่างแน่นแฟ้นเมื่อตรงนั้นความถูกมั่นอันนี้จึงเป็นเหตุให้ตกติดที่ฐานคือความรู้เท้่งชั่งตลอดทั้งหั้นเขาใปเหียย เม you know, kind of ื่อเป็นฉะนั้นการที่เราพิจารณาในสัญญาฐานทั้งหลายก็เชื่อเถิดให้ผมพัดสังเกตตามอาการทั้งห้าในรูปโยธาสัญญาสังขารจะเป็นโดยอห็นจังก็ตามโดยทิดถึงก็ตามโดยนึกตาก็ตามจนเพื่อจับจนเพื่อในจิตใจของเราเลยใจของเราจึงจะถอนพับมองถือมั่นในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารหน่งอย่างจนมันหลับมันหลับก็ตายใจของเราก็จะ มีธรรมสว่างกระจ่างแจ้งเป็นลำดับลำดับเข้าไปเมื่อเป็นเช่นนั้นใจของเราจะปรายจุดมีความสว่าง,งหรือมีธรรมแจ่มใสสะอาดด้วยพันยาแล้วจะได้มาถึงโทษแห่งธรรมยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นไปจากใครเมื่อใจของเราไปถึงโคกแห่งผู้ด้วยพันยาสัญญาสังขารนิยาม ว่าเป็นไร้รักคืออันจังด้วยทิกขังด้วยอนัตตาด้วยเวอรเราจะได้เห็นตัวโสของใจเราซึ่งเป็นยุทมั่นถือมันสํมคัญขผิดนั้นยาก็นโทษตัวโทษนี้มื่อเราได้เห็นโทษแห่งความสัมพันธของใจหรือตโสขงใจคี่ปยุทธ์ั่นถือมั่นในรูปเรณาสัญญาสังขารหนึ่งานอย่างแท้จริงแล้วเราจะได้เจอรูปรูปเจริญนาสัญญาสังขารหนึ่งยาออกจากความเป็นต้นแล้วเราจะได้เห็นว่า เป็นตัวดีเป็นวิญญาณเป็สัญญาเป็ีสังขารเป็นวิญญาณเป็ีไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ปกติดอวิชฐานเราก็ได้เห็นกระแสใจของเราซึ่งเป็นไปจากอวิชชานี้เป็นที่ตัวอำนาจวาสนาจิดบังซึ่งตัวของเราเองผู้ที่เมื่อเราได้เห็นกระแสทั้งใจที่เจ้ากองพังจุดความชาติด้วยอำนาจห่งอวิชชานลุบง่ายมาลุบง้ามาลเป็นเจ้าอำนาจวาสนาแล้วเราก็ได้เห็นโทษแห่งพัมถือมั่น เมื่เอเ,เราต้งหวงโทษแห่งความหมายข้องใจเราเมื่อเราได้หวนโทษแห่งความหมายข้องใจเราเราต้เงคงเข้ไปหวังยาฐานความหมายนีว่าเป็นมาได้อย่างไรหอ้เป็นมาจากอะไรณตโตไม่มีความรู้สึกณต่อจึงไม่มีที่ดูต่างหาอา,วาสวะจึงไม่มีคมเลิกควาคำเหนุ่อะไรการทั้งเราซึ่งเป็นไว้ซึ่งความมี้ยมเป็นเหุจลให้รู้ทั้งทางเหนือทางชั่ว มาจนตรงนั้นความรู้นี้เป็นของที่เกียด้วยอวิธชาจึงส่งทืี่ตอกปืนที่ห่อใจตรงนั้นไว้ใจตรงนั้นคือไม่สามารถที่จะรู้สุกเป็นทั้งตนจึงเป็นหัวให้หลงกับแต่สิดใจทั้งตัวงคุกที่ติดไปวันนั้นเป็นนั้นนี้เป็นนี้นั่นว่าบินี้ว่ะตัว ต่เป็นหูวให้เกิดความตัมั่ <so ินผลที่จะพึงได้รักษาความตั้มั่นสิ่งนก็คือความเ่็นเยนของใจเองันเนผูที่จากความหลงเป็นต้นหัวเ่อไทั้งเราได้คิดแต่นาผมจะเสาะทั้งใจเรานั้นที่ได้เอยุฒมั่นถือมั่นในรูปพัฒนาสัญญาสังขารอย่างมันช็บเฉราะความหลงของใจแต่ผู้เดียวเงาไเป็นที่มีความึนงแต่ผู้เดียวเลยเชื่เป็นเถอะในเรื่องเพ่อง จึงเป็นเพื่อให้ผลอากางของใจขึ้นตึงขึ้นแข็งขึ้นนั้นน่าเป็นเพื่ออกมาจากใจที่เป็นความเห็นผิดนื่องจากนี้อาเป็นเจ้าเวรเมื seguinte, um, ่อคนจะมแล้วเราก็ได้ค้นคิดถึงความรู้เราก็แฝงกองความรู้นี้ว่าเป็นความรู้ที่แท้จริงหรือเป็นความรู้ที่ผิดพลาดหรือเป็นความรู้ที่เชื่อฟุต เมื่อเราได้ินี่ายด้วยสัญญาท่าเราตั้งแต่ริวโภชนาสัญญาสังขารมีการท่าราไตั้งแต่วเสียงอิ่นรถเชื่องสัมผัสทั้งหลายถ่ายนอเอมไปทั้งหมกปรพาดโดยวิทธ์เกิดสัญญาเลวเถอกนาเรือเถิจากความดิ่นไมั่นในสุนันเข้ามาจนกระทั่งถึงวิวโภชนาสัญญาสังขารมีการวิเรื่องโลกสัญญาถอมเข้าไปจนนั่งับลั จนกระทั่งสมมติแจ้งซึ่งอาการของเต่าตนขึ้ไปสัมผัญมันหมายว่านั้เป็นนั้นจะมีฝนโทษในอาการของจิตชัดเข้าเต่านกระทั่งถึงหน้าฐานของอาการย์สจิตได้แก่จิตที่เป็นตัวสมมติท่านผู้นานวะอวิชชาเมื่อใจเราได้เห็นจิตเพ่มเป็นมากเงาของอวิชชาคือจิตอย่างนี้เป็นจิตอย่างของสมมติ ถ้าเสียเปล่าถึงทางธรรมปฏิบัติหรือปริยัติท่านกล่าวว่าเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์วิญญาณที่บริสุทธิ์นี้พร้อมแล้วที่จะสั่งสมเอาทศเอาชาติเอาความรู้ความเห็นความเมตตาความฉลาดบรรจุไปจิตดวงนี้ไว้อย่างเต็มที่เมื่อใจดวงนี้ธรรมละยังไม่ขาดกระจายหรือธรละย,ยังไม่แก่นแท้หรือธรละย,ยังไม่หมดยังไม่ขึ้นแต่เนื้อไร จิตนี้แม้จะไม่จับคือมาสดในโลกกุศลตามแต่จิตนี้จะต้องไปค้างอยู่ในทั้นใดทั้นหนึ่งเพราะอำนาจของอวิชชาอยู่ยมีอยู่ภายในจิตใจเมื่อเป็นเช่นนั้น,น,อนอจึงต้องอาศัยปัญญาอย่างที่เรามาเข้าถึงสั้งแต่กระแสของใจจนกระทั่งถึงที่รู้ซึ่งเป็นหน้าเท่แห่งกระแสของใจผู้รู้นี้ให้นามว่าจิต จุดอันนี้ที่ว่าตัวสมมุิเมื่อเป็นเช่นนั้นที่รวมเพื่็นตัวสมมุิเพื่อกันึงเป็นคนสหายกับจุดตัวนี้ได้อย่างดีผู้ปฏิบัติเพื่อทำทั้งทานให้แก่ในเมื่อเห็นโทษตั้งใจที่เขียนคุณลดเครื่องสัมผัสเข้ามาตรงกระทั่งถึงเห็นโทษในรูปเวทนาสัญญาสัมพันธ์ยานเข้ามาแล้วยังจะต้องเห็นโทษแห่งความสัมพันธ์ที่ต่อสมใจควรจะทัง หงใจหงงตึ่งตึงตัวหลักตัวประธานเรืยอว่าใจแห่งอวิชชาเมือ่อได้ห็นใจนี้ม่มาเป็นทางรู้ที่ตัวกับด้วยอวิชชาแล้วยอมจะไม่มอนใจในความรู้ประเพนีเมือ่อเราไม่นอนใจในความรู้ประเพณีแล้วก็ต้องบอกเมื่เราได้วิญใาตความรู้นี้มาก็นเขาหงใยมาก็นอย่างไรแนะ่เมือ่อเราไม่มอนใจวิญญาติ้วยปัญญาของเราอยู่อย่างนี้ไม่หยุดยั้งแล้ว วันใดก็ตามการก็ตามด้วยแม่ต้องสงสัยเราสามารถที่จะแข่งแข่งตลอดทุกจุดดวงนี้อันเป็สมาัยก็นหนายของที่เวทนาเมื่อจิดดวงนี้ถูกการนี้ไายผูกการพิจารณาด้วยอำนาจแห่งปัญญาของเราอย่างแจ็งแจ้งแลาา้วก็เป็นความพิสูจน์แห่งปัญญาของเราไม่ได้แต่จะแสดงตัวให้ดูออกไปจากรากถางผูกความเป็นอภิชานั้นถือ เมื่อจิตเบียงนี้หรือเมื่อจิตเบียงเป็นเบียสมมติอ,อันเป็นที่ทเบียงหรือเป็นสหายของจุดนี้ได้ละเสรไปเพราะอำนาจแห่งบาปคือปัญญาญาณของเราเลยในการนั้นเลย มีเรื่องปัญหาอาชญากรรมค่ทาทั้งหลายจะแต่ลอยตายไปซ้อนๆกันกับเจ้าอาาุปชาผู้เป็นมหาการัดของจุฬาจักรวัน์ทั้งหลายได้เริดกระจา,ายลุกลามถึนขนาดนั้นนี่นะที่เราอธิบายในวันก่อนๆนั้นว่าค่าจิตให้ตายก็คือค่าจิตซึ่งเป็นเจ้าสมมติแบบนี้ไม่ใช่จะฆ่าคนนี้ทนให้ตายได้เมื่อไร ฉันนิทานใครๆก็ต้องฆ่าให้ตายจะทําให้ตุ races, I I Hence, ่นก็ไม่ได้ให้ตายก็ไม่ได้ให้ยิ้อก็ไม่ได้ให้เชื่อก็ไม่ได้ให้เชื่อก็ไม่ได้ให้ดับก็ไม่ได้ส่วนที่ตัวตายดับดับได้ก็คือเรื่องของสมมุิเมื่อเป็นั้นคิดเรื่องที่เป็นตัวสมมุินั่นเองที่ให้นานว่าอุทชาเมื่ออวิชชาได้ดับไปแล้วที่เกิดปัญหาเราก็ไม่ต้องบอกเพราะที่เกิดปัญหาก็คือเรื่องของอวิชชานนั่เองเพราะว่าฐานนี้เป็นราักไงเมื่อธรรมชาติอันนี้ได้ดับสูญหายไปจากจิตไปแล้ว กรรมา่าที่แท้ปรนเหือทางผ่านนั้นเราจะหมดปัญหาเราไม่ต้องไปดูในสถานที่ใดๆที่สูงที่ต่ำที่ใต้ที่เหนือเราจะเห็นได้ในถึงกลางแห่งความรู้สึกของเราโดยที่รือปัญญาของเราได้ทำการต่อสู้กับสมมติที่รวยกว่าจิตกับสมมติอำนาัจากผู้อาฆาะทั้งหลาย ได้วินงเข่ากันแต่ลอยตายลงไปเรียกว่าผู้เดือดขาดวัดหูสมมติใดๆได้ว่ายเพ่าเ่าจากปัญญาอย่างของเราขัะนั้นนั่นเองธรรมชาติที่แท้จริงที่รว่าธรรมชาติธรรมนิพนธ์นั้นโรยสดเด่นชัดอยู่ในสถานที่นั้นโดยเราไม่ต้องรู้ซึ้งธรรมนิพนธ์มาจากที่ไหนเพียงเดียวกับพ exactly. so well, ื้นที่ที่เต็งไปด้วยเครื่องสดพุ่งหุ่นห่าทั้งหลาย เมื่อเราซื้อสิ่งที่ตกทิที่ห่อทั้งหลายออกจากแขงเนี่ที่ว่าเราพบมาแล้วทางเทียนก็ต้องไมง่แต่วหามาจากที่ไหนจะปรากฏึ้นในสถานที่นั้นนั่นเองข้อน,นี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันไวควางที่ว่าในเรื่องนั้นก็เพราะอำนาจแห่งทางนู้ที่เป็นตัวสมมติทันหนึ่งซึ่งแขงอยู่ในสถานทีงนั้นอุตกทิ้งที่ห่อธรรมชาติที่ไม่ใช่สมมติไว้ ธรรมชาติที่ไม่ใช่สมมุดน,นั้นจึงไม่มีโอกา,าสชามำนาที่จะถายโอนออกมาให้เราเห็นกลิ่นแก่งเงในทำทั้งหลายได้ในเมื่อเราไม่ได้เห็นกลิ่นแก่งในทำทั้งหลายเพราะอำนาจของอวิชาเป็นหัวหน้าเองความรู้ของ,ของ,รงเราเลยจึงเป็นเหตุให้เราเหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสทั้งหลายตลอดทั้งไตรโลกภาพเป็นสิ่งที่จิตของเรา็หลงได้ในที่ทั่วไปไม่ว่าสูงว่าต่ำไม่ว่าที่ไกลที่ใกล้จิตสามารถจะลงได้เพราะอำนาจของอวิชาเป็น ผู้สครลงมเมอเป็น่นนั้นยัเงเป็นเหตุที่ตั้งทุตั้งท่าเป็นตัดเป็นบุลไปชั้นสูงชั้นต่ำไปอยู่เช่นเดียวกันกันกบว่าบุคคลที่เข้าตารางบุคคลที่เข้าตารางนั้นจะเป็นคนชั้นไหนนก็ตามแต่เป็นชั้นสูงก็ตามชั้นต่ำก็ตามเป็นคนเม่เป็นขานาดก็ตามในเมื่ไมไขขอไปติดคู้จิตตารางแล้วเขาเมียดนักโทษกันทั้งนั้น ใจของเราที่เป็นพระฤาอวิชาจะไปปูกพบใบแดนใบก็ตามย์คำเมตตาใบก็ตามก็ทอ่ทว่าท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏัเรียกว่าเป็นทิ้งยิ้มหลบเวชันทางนั้นว่าเจ้าเป็นนักโทษเพราะโทษแห่งความหมิ่นทำวนโทษแห่งความทุกข์ามันบาปโทษแห่งตรงจักรของวัฏฏักยิ่งให้โทษหน้าอย่างนั้นเช่นเดียวกันกับบุคคลที่ติดตารางจะเป็นคนท่านใดๆต้องโยกเป็นนักโทษในคำียวกันเพราะมีโทษผันนั้นเหมือนกันเมื่อใจของเราได้ มีความสามารถขนาดหรือปัญญาของเรามีความสามารถฉนาดแก้ไขจิตใจของเราได้ดังที่อธิบายมาแล้วนี้เราจะไม่ต้องเป็นปัญหากัพท์พระนิพพานในสถานที่ใดเรองของเด็กพะระสีพระภาคเจ้าท่านกระตไปนับผนนิพพานนั่นตร,รัสไปที่ไหนเราก็ไม่สงสัยแมอเราจะนั่งอยู่ในสถานที่นี้ก็อตามพระองค์จะปร,ะทริทานแปแล้วก็ตาม คำท,ที่ว่าเวาทธรรมสถิตเต็มมังสถิตนามะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรากฐา,า,านพุทธท่อจะไม่เป็นปัญหาใดาๆขนาบเราผู้ที่รู้ธรรมตามอ, <c oughs> องาองสมบูรณพระองค์มีพระพักเจ้าแต่การที่เราจะมองดูพระองค์เจ้าโดยวิบย่างกลางตัวนั้นก็ไม่เหมือนกันบางองค์ก็มีความสีดำดำขาเช่นเดียวกับมนุษย์เราไม่เหมือนกัน ในเมื่อเราได้เห็นวิสิกิธธรรมคือทางหมดจดของใจที่หมดจัดจุดคาสวะแล้วการเราก็จัดกับใจของเราการนั้นเองที่ว่าเราได้เข้าเต้าองค์สมเด็จพระถ่าพระเจ้าที่ว่าเราได้เห็นองค์สมเร็จพระถึงพระเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์เจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ไม่ผิดตัวอันใดเลยนี่ละการปฏิบัติศาสนธรรมคำั่สอนขององค์สมเร็จพระถึงพระพา ตั้งแต่ครั like hand, <internally. S 3> ้งพ like <found> ุทธทาลมาจนถึงสมัยทุกวันนี้เป็นไตรวัลยธรรมร้อนๆเป็นไตรวัลยธรรมอื่นไม่เป็นของยงของเน่าของบูของขี้วาไม่เป็นของล่าสมัยที่ไหนสาธารณธรรมนี้ว่าค่ตัวคารถันรมที่พระองค์เจ้ากล่าวดีแล้วเมื่อกล่าวดีแล้วในครั้งนั้นครั้งนี้ก็จะต้องเป็นธรรมที่กล่าวดีธรรมตป็นเชื่อเส่อที่ดตั้งแต่ครั้งโน้นั้งนี้ก็ต้องเป็นเชื่อเส่อที่ดีต้องเป็นเวทันในเมื่อท่านผู้ใดเป็นผู้มีนความสนใจเป็นพปฏิบัติไม่ว่านั่งหัวและสารวาต เคนที่มีจิตที่จะจงรักมักผลนิพพานขึ้นวยกันกับขัางโล้นการที่เราจะทำอย่างที่เทิดพระเข้าศาสนาว่าไม่มีมักผลนิพพานนั้นต้องเลี้ยงของคนตาบอดไปเทื่อยวตัวจาบโฆษณาให้คนตาดีเขาเชื่อแต่ถ้าคนตาดีเขาเล่าเขาจะเชื่ออย่างไรแต่ขนาดคนตาบอดนีเท่าอาจจะเชื่อได้บ้างคนตาดีจะมาเชื่อคนตาบอดนั้นด้อยลงไปไม่ได้ในโลก คนเท่าจะมาเชื่อคนนู iful, ını, aha, 對對 studio, ้ก็เป็นไปไม่ได้เ <inter> ช <heartbeat. S 1> ่นเดียวกันเมื่้คนคนนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านได้บห็นัดถวนธรรมจากข้อวัดปฏิบัติของท่านโดยรู้ว่าเห็นจริงในสาชนะธรรมตามแนวทางของพระองค์เสแล้วท่านจะมีความบันไหวอย่างเล่าเล่าเมื่อคนคนนี้แล้วสาชนะธรรมย่อมจะคงไว้ณภายในจิตใจของท่านเป็นธรรมที่บริสุทธิ์โปร่งบรรดาท่านที่แต่สาชนะนี้ประทุมทั้งหลาย จะอยู่ใกล้ก็ตามอยู่ใกลก็ตามจะเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามจะเป็นนักบวชก็ตามเป็นชารว่าก็ตามแตาเราจะมีนิสัยต่อคอเช่นไราจะตามเราคุ้มซาเพราเรามีความตรวจทุกเราต้องการอยู่พว้กันสาธทธรรมเป็นสิ่งที่จะดตราตามซึ่งความทุกข์ความยากความลําบากจากตัวของเราสาธทธรรมเป็นสิ่งที่จะให้ชั่งจุต่อบรรดาเราผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อคนคนนั้นเป็นคนที่มีความภูมิใจใน การที่จะปรุงรนพุทิปฏิบัติการศาสนาธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระพุทธพระภาคเจ้าในเมื่อเราเป็นผู้มีความสามารถอันก็เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเราว่าศาสนาคือาทำเพื่เยี่ยงดีของเราในเมื่อเรามีมากแล้วก็สามารถที่จะช่วยพิจาาอาสวะว่าสามารถที่จะทำพุทธฐานให้เพื่นในตัวสงเราท่านทุกท่านทุกคน อย่ามีความสงสัยสงเทาว่ามรรคผลมีความอยู่ที่ไหนไม่นอกต bueno, ัวจัตเจ้ของเราที่มีิเเพราะเดากำจัดพิเศ่ออกจากจัตเจ้าของเราความมืูกคุคนรู้ที่เรีว่ารมนิพนธ์นั้นพระองค์จราไม่ได้ไปเขียงข้าวว่าในที่ไหนน่าจากจะที่อย่ในจิตที่เป็นไปด้วยพเศษเพราะว่าท่นมะจิตใจารทั้หมดจากะจเศแล้วก็เป็นสิ่งที่จะตั้งร้ตั้งเป็นกันโดยจิตโดยจเป็นที่สร้างทุกคน โฆษณาวตสานิมในอวสานการเป็นผีกระเพียงแห่งพรัธรรมาฆทณานีทุกพพานิพาโวนะธรรมานิภาโวนะสร้างทานิพาโวนะพราะบาระมีนิพาส่องสมตดเบอร์คูมีเอร์้าเจ้าคามทั้งพอเพทงลก็ูงลาเพื่อเท่าท่านทุกปั้จธมิสัจึงทั้งหลายให้มีความสุขสบายใจทุกทีาราตรีตาดังเหรอเบอร์ขานิจฉะนามาก เมืพนมคำตั่งสอัชงองสมงด็จระผู้มีพระภาคเ l ้าสนับสนุนเพื uan, ่อละขอหยุดยืนอะเยราเพียงแค่นีโอรังตอนือดูเบอตาและี